สวัสดีครับผมเชฟนานะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ ส่งบ่ายนะครับคือเก่านะครับกะมาห่ออ่องเทนะครับมื้อนี้ผมกะสิมาห่อ นะครับกะหรี่ปั๊บนะครับ กะหรี่ปั๊บอยู่นี่กะ ขายดีมากๆนะครับ ทั้งสปริงโรลนะครับปอเปี๊ยะบ้านเฮากะหรี่ปั๊บเกี๊ยวซ่านะครับเป็นเมนูอ่องเทที่ อยู่ร้านเพิ่นขายนะครับแล้วก็พวกไก่สะเต๊ะนะครับฟิชเค้กทอดมันปลานะครับ ไส้นะครับกะหรี่ปั๊บกะ เฮ็ดแต่ละร้านก็สิเฮ็ดแตกต่างกันไปนะครับ บางร้านเพิ่นก็สิใส่มันนะครับ อ่า โปเตโต้นะครับมันฝรั่งนะครับหรือว่าพวกมันกุมิลามันญี่ปุ่นนะครับ บางร้านก็สิเพิ่มฟักทองลงไปนะครับก็แล้วแต่ไอเดียเชฟเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิอ่าดัดแปลงนะครับหรือว่าอ่าดีไซน์ออกมานะครับว่าสิเอาแบบใดนะครับ แบบมีผักอย่างเดียวนะครับ อ่าหรือว่าแบบมีอ่าใส่ไก่นำนะครับ ส่วนแป้งนะครับ อยู่นี่ส่วนมากนะครับทุกร้านอาจสิใส่ แบบสำเร็จรูปนะครับเพิ่นสิมีตามซุปเปอร์ขายนะครับแป้งกะหรี่ปั๊บนะครับ การจับกีบกะบางท่านอาจสิ จับกีบจาก ซ้ายไปขวานะครับบางท่านอาจสิจากขวาไปซ้ายนะครับ นี่ครับผมก็สิถนัดแบบนี้นะครับ ก็สิแตกต่างกันนะครับบางคนอีกถนัดแบบนึงนะครับแต่ว่าก็ รูปร่างก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเมนูอ่องเทนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เป็นนะครับผม ห่อให้เป็นห่อให้ไวนะครับ กะหรี่ปั๊บเกี๊ยวซ่า นะครับ อ่าปอเปี๊ยะทอดนะครับ ครับ ครับก็สิห่อก็สิประมาณนี้ครับ ใส่นะครับที่ผมใส่นะครับผมใส่อ่ามันฝรั่งนะครับแล้วก็กุเมล่านะครับสองอย่างเอาไปนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มาผัดนะครับปรุงรสชาติ ตัวนี้สิใส่ผักอย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ นี่ครับเกี๊ยวก็สิประมาณนี้ครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับเชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ เจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมาแบ่งปันนะครับผม สวัสดีครับ